มาดูวิธีการลวกของแม่ว่าแม่ควรใส่อะไรก่อนหลังในเมื่อวุ้นเส้นเราแช่แล้วมันพองพอสมควรแล้วมันนุ่มพอสมควรแล้วหนูห้ามใส่วุ้นเส้นก่อนนะหนูใส่หมูลงไปเลย
Okay.
ช่วงนี้สังเกตไหมหมูก็แพงผักก็แพงอะไรก็แพงไปหมดไม่มีอะไรถูกสักอย่างถูกอย่างเดียวคือเมียถูกเสมอใช่ปะ พอหมูสุกแค่ประมาณนี้นะอย่าสุกเยอะนะ สุกสัก 50% หนูใส่วุ้นเส้นลงไปหนูใส่หมูนี่ไม่ต้องสุกเยอะสุกเยอะเดี๋ยวมันแข็งแล้วไหนจะรอวุ้นเส้นอีกหมูก็สุกประมาณนี้เห็นไหมไม่ต้องสุกเยอะยังมีแดงลำแดงลำไรแดงลำไรอยู่นี่แล้วหนูก็ใส่วุ้นเส้นลงไปวุ้นเส้นหนูต้องลวกให้นิ่มอย่ากึ่งสุกกึ่งไม่สุกบางคนลวกไม่นิ่มเคี้ยวไม่ได้ไหลเข้าไปในคอติดคอสำลักคออีกโอ้ยสำลักคออีกโอ้ยพูดยังไงว่าสำลักคอเนี่ยสำลักอีกเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันกึ่งไม่ใสดีแล้ววุ้นเส้นถ้าเป็นวุ้นเส้นเก่าแช่น้ำนานๆหนูมาลวกอ่ะมันบูดไงมันก็จะเป็นแบบขาวขุ่นเนาะหนูสังเกตง่ายๆถ้าร้านไหนลวกวุ้นเส้นน่ะขาวขุ่นๆมาไม่ขาวใสนะหนูรู้เลยว่าวุ้นเส้นมันบูดนี่มันต้องขาวใสอย่างนี้นี่จากนั้น
Okay.
หนูใส่หมูยอลงไปเลยโอ้โหเขายำอะไรกันแน่เนี่ยหมูยอเยอะใช่ไหมเสร็จแล้วเห็ดหูหนูจ้า ลวกวุ้นเส้นลวกหมูยอลวกหมูสับ ลวกเห็ดหูหนูเรียบร้อยแล้วในลักษณะนี้นะหนูก็ผึ่งไว้นี้แป๊บหันมาทำน้ำยำกันหนูจะทำอย่างนี้เด็ดขาดเลยไม่อร่อยบางคนทำแบบเนี้ย ใส่อันนี้ไปแล้วค่อยตักอันนั้นยำลงมาเละเทะสีก็ไม่สวยด้วยแล้วรสชาติอ่ะมันไม่ได้เดี๋ยว ชิมไปชิมมาไม่ได้สักทีหนึ่งนี่ ใส่ลงไปจ้า อันนี้จ้า พริกจ้า แซ่บโอ้โหย รอน้ำตาลละลายนิดนึงหนูคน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 ไปให้น้ำตาลละลายก่อนนะค่อยใส่อันนี้นะเพราะเดี๋ยวหนูชิมแล้วรสชาติจะไม่รู้เรื่อง ทำน้ำยำเรียบร้อยแล้วน้ำตาลละลายหมดแล้วหนูถึงค่อยใส่อันนี้ไปนะใส่ลงไปหมดเลยนี่โอ้โหนี่นะ
Okay.
อันเนี้ยทำเยอะขนาดไหนก็ไม่อืดเพราะว่าวุ้นเส้นน่ะมันพองได้ที่แล้วทุกอย่างมันสะเด็ดน้ำมันแห้งหมดแล้ว หนูก็ทำไปเลยแต่กินพรุ่งนี้ยังได้เลยลูกเนาะกินเสร็จแล้วก็ท้องเสีย กระเดาะกระเดาะแค่นี้พอ หนูเข้าใจคำว่ากระเดาะกระเดาะไหมลูก กระเดาะกระเดาะกระเดาะอย่างเงี้ย กระเดาะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กระดกสิลูกกระดกให้มันลงไปในจานนะลูกนี่ ว้าว